สวัสดีครับ STYLE HUAHIN ONAIR ครับ วันนี้ผมอยู่ที่ไร่แสงสุวรรณนะครับ ข้างหลังผมนี่เป็นพี่
เป็นลุงครับ
<laughs> เดี๋ยวไปคุยกับพี่ พี่เสกครับว่า ทำอะไรมามั่ง แล้ว ต่อไปจะเป็นรูปแบบไหนแนวไหนอะไรยังไง เดี๋ยวไปคุยกับพี่เขาครับ นี่ครับ
สวัสดีครับ
พี่เสก สุดยอด
ลุงเสก
ลุงเสก ถ้าใครอยู่ในเพจ พี่มีเพจอะไรมั่งดีกว่า อ่ะ
ยับเยินเทเวลครับพี่
ยับเยิน <laughs> ยับเยินเทเวล
ยับเยินเทเวล ครับ Jungle Trek ยับเยิน
จังเกิลเทส
Jungle Trek Jungle Trek ยับเยินเทเวล
อ่า อ่าฮะ
แล้วก็ซีทีม
สีทีม
ครับเป็นกลุ่มกลุ่มเดินป่ากลุ่ม
อ่าฮะ
เอ่อปีนผาโรยตัวดำน้ำอะไรเงี้ยพี่ทั้งในและต่างประเทศก็จด
อ่า
ทะเบียนท่องเที่ยวไว้พาพวกเราไปเที่ยวกัน
อ่าฮะ
แต่ที่เนี่ยก็ทำเป็นเหมือนฐานเล็กๆเอาไว้ พี่น้องเราได้แวะเวียนมาพักผ่อนกันเนี่ยครับ
อ่า อ๋อ
ประมาณนั้นคือเอามาประชุมงานแล้วก็จัดเป็น เทศกาลดนตรีเล็กๆปีละหนสองหนหน้าฝนบ้างหน้าหนาวบ้างอะไรเงี้ยพี่
อ่าฮะ อ่าฮะ อ๋อ โอเค
ประมาณนั้น
รู้เรื่อง โอ้โห จริงๆแล้วนี่ถ้าพี่เสกพูดมานี่
ครับ
กิจกรรมแกนี่เพียบเลยนะ เอา เอาเป็นว่าเราไปติดตามในเพจ ดูนะว่าเป็นยังไง
ยับเยินเทเวล
ยับเยอะ โอ้โห เยอะเลย เดี๋ยว เดี๋ยวผมขึ้น ขึ้นไปเรื่อยๆนะขึ้นขึ้นตัวหนังสือขึ้น
ใช่ใช่เดี๋ยวผม มีมีรายละเอียดของ
เออ
เดือนละครั้งพี่
ใช่
เที่ยวกันคือเอาไปออฟโรดก็ได้นะพี่วิบากก็มีไปแจกของแจกอะไรบ้างกับพี่ๆเขาแล้วก็
อ่า อ่า
ไป พายเรือล่องแก่งนะพี่อ๋องก็พายจาก
อ่า
เอ่อล่าสุดพายที่ปะโต๊ะออกทะเลใช่ไหมพี่
อ๋อ
ขอพิทักษ์ครับพี่
โอ้ดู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 พี่
พายเรือบ้างเอ่อทำกิจกรรมสาธารณประโยชน์บ้าง
อ่า ใช่
ทำเงินบ้าง <laughs> เดี๋ยวก็หาว่าเที่ยวอย่างเดียวตังจากไหน
เอ อ ใช่ จริงๆ หลักใหญ่ใจความมันต้องมีบ้างแหละไม่ถ้าไม่มี
ต้องหาเงินบ้าง ปัจจัยใช่
นะ ไปไม่ได้อะดิ
เดี๋ยวหาว่าเรารวยเอ้ยรวยจากไหน
ใช่ อย่างนี้นะ อ่ะเป็นว่า คร่าวๆว่าพี่เสกเนี่ย ทำกิจกรรมอะไรไปบ้างเนี่ย
ครับ
ผมว่าคนที่เป็น เอฟ ซี ที่ติดตามพี่เสกเนี่ยก็จะทราบดี
ปลูกผักปลูกหญ้า
คนที่ยังไม่ทราบ แต่วันเนี้ยเราจะคุยกันตรงตรงเนี้ย คลองน้อยเนี่ย
คลองน้อยห้วยสะตือ
อ่าห้วยสะตือตอนเนี้ยเป็นเป็นไร่แสงสุวรรณ
ป่าละอู น่าสนใจนามสกุล
อ่าใช่
นามสกุลผม
แสงสุวรรณ ทำอะไรมั่งครับแสงสุวรรณ
ที่นี่ก็
ที่นี่
เออเขาปลูกทุเรียนกันเยอะแล้วครับ
อ่า
เราก็มาปลูกผักปลูกอาหาร
ครับ อ่า
เอ่อสร้างแหล่งอาหารเองอะไรเงี้ยพี่คือเพื่อ
อ่า
เพื่อตัวเองก่อน
อ่า
ถ้าเหลือจากที่เรากินไม่ไหวแล้วเราค่อยแจกจ่ายบ้าง
อ่า
แจกจ่ายเมล็ดพันธุ์บ้าง เพราะว่าไปอบรมคนกล้าคืนถิ่นมา
ใช่
เขาสอนเรื่องการ
อ่า
การการการสร้างแล้วก็เพื่อแบ่งปันกันเขาสร้างเมล็ดพันธุ์สร้าง
ใช่
วิถีแห่งการทำเกษตรกรรมเชิงท่องเที่ยวเชิงต่างๆเนี่ยแล้วก็เอามาแบ่งปันกันอย่างเงี้ยครับ
อืม
ก็เลยเออโอเคเออเป็นอีกหนึ่งแขนงที่เป็นอีกหนึ่งหนอที่จะมาเอ่อเติบโตที่นี่อะไรเงี้ยพี่ก็ในช่วงปลายเวลาแล้วพี่ทำอะไรได้ไม่มาก
เออใช่ เออ
ก็ไม่ได้หวังว่าจะต้องมีเม็ดเงินอะไรมากมาย ก็
ใช่
ตั้งแคมป์บ้าง
ใช่ถ้ามีก็ดี
พายเรือล่องแก่ง มีมีบ้างพี่พบมีเยอะแล้วเดือดร้อน
<laughs>
มีเยอะเดือดร้อน
พอพอพอมีเยอะแล้วกิเลสก็จะฟุ้งกระจายโอ้โหจะทำนู่นทำนี่ไปเรื่อยอะ
ใช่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  มี ใครใครเคยมีเงินเยอะแล้วก็รู้ว่ามันเหนื่อยแค่ไหนกว่าจะได้เงินมานะเอาแค่พอประมาณอะไรเงี้ยพี่
เออ <laughs> เออ อ่ะ เอาโอเคตอนเนี้ยเรามาอยู่ที่ไร่แสงสุวรรณ มีมีอะไรบ้างครับแสงสุวรรณนี่ผมเดินลงมาที่ชายน้ำนี่ตอนนี้
ตอนนี้ มีเรือมีเรือไว้
เออ
มีเดี๋ยวมีเรือ
อ้าว
มีเรือไว้พาย
อ่าพี่ พี่พี่เสกพาเลย
มีรถ มอเตอร์ไซค์ให้เช่าวิบากให้เช่า
โอ
เอ่อขี้่เที่ยวหุบกระหังเที่ยว
โอ
หลวงพ่อวัดป่าช้าง้ขาวเที่ยว
ใช่ใช่
เที่ยวที่ไร่ที่อะไรเงี้ยครับแล้วก็มาแคมปิ้งกันที่นี่นะฮะอยากขี่ออฟโรดก็เดี๋ยวมันจะมีออฟโรดให้เช่าเอ่อสักสองสามคันคันละ
อ๋อ อ๋อ โอ้เฟี้ยวเลย
ห้าร้อยคันละพันอะไรเงี้ยพี่ก็แล้วแต่ใครอยากขี่ก็ก็ถ้าขี่ได้ก็ก็ก็ขี่เลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปลุยพาไป training กันอะไรเงี้ยพี่
เออ เออ นะ เออ
แล้วก็พาไปพายเรือพาไปล่องห่วงยางอ่า
ว้า โอ้นี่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 มีเรือ
อาจจะดูสเปซสปาหน่อยพี่นะ
มีล่องห่วงยาง เออ ไม่เป็นไรครับเพราะว่าเพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่มพี่เสกเพิ่งเริ่ม
ครับ รับ รับจำนวนจำกัดเพราะว่าต้องการคนที่เข้าใจว่าที่นี่คือบ้านไม่ใช่ที่ที่เราทำไว้เป็นรีสอร์ทหรือแหล่งท่องเที่ยวที่มาตรฐานเพราะฉะนั้น
โอ้โห เออ เออ เออ
อยู่กันตามมีตามเกิดมีผักกินมีผักปลอดสารกิน
เออ เออ
นะครับมีกับข้าวมีดนตรีมีกองไฟเล็กๆให้พวกเราตั้งแคมป์กันแล้วก็นั่งคุยกันนะครับไม่ไม่ไม่ได้มีเขาเรียกว่าไม่ได้มีสิ่งอำนวยความสะดวกอะไรมากมายแต่มีปัจจัยพื้นฐานมีไฟฟ้ามีอินเทอร์เน็ตมาให้ใช้
เออ ใช่ชิวๆนะ ใช่ อ่า เอามีอินเทอร์เน็ตด้วยโอ้โหเฟี้ยว
มีแล้วมีแล้วครับพี่ มีใช้แล้วก็ กลางคืน
ผมชอบ ตรงนี้มากเลย สิ่งปลูกสร้าง โอ้โห
ครับง่ายๆครับยังไม่เสร็จเลยครับทำง่ายๆกัน
สวยเลยอ่ะ โอ้
มัดต้นไม้ขึ้นไปบ้างอะไรบ้าง
คือง่ายๆแต่ดูดีนะครับ
รับประกันไม่ถล่มไม่ถล่มครับ
ง่ายๆแต่ดูดีนะ
ครับ
สุดยอดเลยอ่ะ
มัดมัดเอาพี่ไปทำ
โอ
เดี๋ยว ค้รับมีผักมีอะไรพอได้กินนี่ปลูกผักปลูกอะไรไว้ให้พวกเราพอสมควรครับ
เออโอ้มาตรงนี้เลยโอ้
อืม
เอ่อผักก็
ก็เน้น
ตามครัวนะ
ครับเน้นปลอดสาร
พริกข่าตะไคร้ใบมะกรูดต้องมีนะ
แค่นั้นเลยครับแล้วก็ไอ้อะไรที่มันเกี่ยวกับเรื่องเรื่องผักพื้นบ้านที่เป็นเมล็ดพันธุ์หายากนี่ตรงนี้ผมจะเน้นเลย
เออ
เน้นเน้นเรื่องการปลูกผักพื้นบ้านและเมล็ดพันธุ์ที่กำลังหายไป
อืม เออ เออ
นะครับพยายามที่จะเพาะแล้วก็เอาไว้เป็นแหล่งที่ จะต้องเอาไว้มาแจกจ่ายกันในอนาคตเลยเพราะผมว่าเราก็พยายามไม่ขึ้น
อืมเออดีครับ
คือไม่เอาชีวิตไปฝากไว้กับใครเราต้องดูแลตัวเองได้ก่อนเป็นประเด็นแรกอะไรเงี้ยครับแล้วก็
เออ ใช่ใช่ใช่ พอแข็งแรงค่อยนะ
อ่าใช่ครับค่อยบินเข้าอะไรไปแล้วก็
แจกจ่าย เออ
เอ่อทุกอย่างที่มีอยู่นี้คือต่อไปจะแปรรูปพอแปรรูปเสร็จปั๊บเนี่ยเพื่อนฝูงมาก็ซื้อติดมือไปบ้างก็ได้นะเน้นเน้นเน้นมาแล้วสบายใจเน้นมาแล้วเรารับแค่กรุ๊ปสองกรุ๊ปเพื่อป้องกันไม่ให้กลายเป็นแหล่งเสื่อมโทรมทางด้านการใช้
เออ อืม
เสียงหรือการใช้ สังคม
อืม
มอมเมาอะไรเงี้ย
จริงๆแล้วถ้าเผื่อมาอย่างนี้เนี่ยตาม step ตามสไตล์ของพี่เสกเนี่ย
ครับ
ที่ผมเคยมาแคมป์สัก ครั้งสองครั้งเนี่ย มันน่าจะเป็นแนวอนุรักษ์ธรรมชาติ
เออแค่นั้นนะพี่ฟังเพลงดนตรีเบาๆอ่า
นะมาแบบ ชิลๆเอ่ออะไรเงี้ย
นั่งคุยกันครับ
แต่ให้ดีนะ จริงๆไม่ต้องมีอินเทอร์เน็ตเลย ถ้ามีถ้ามีก็จะนั่งก้ม
เป็นส่วนมาก <laughs> อย่างนั้นผมจะมีแค่พอพอแล้วป่ะพอติดต่อญาติได้ <laughs> แบบว่าแรมน้อยๆอย่างเงี้ยนะ
ก้มหัวเออใช่ไหม เออ พอฉุกเฉิน เออนะโอ้ติดบ้างไม่ติดบ้างอะไรเงี้ย
<laughs> แล้วเดี๋ยวเบื่อเล่นเพลง
พอถ้ามีนะจริงๆนะที่ที่ที่ผมเห็นแล้วมัน
ไม่ได้คุยกัน
จะ อ่าใช่ครับ
ไม่ได้สบสายตากัน
ใช่ครับ
ไม่ได้ก่อกองไฟไม่ได้นั่งแคมปิ้งกัน
เอ อถ้ามันต้องชื่นชมธรรมชาติ
ครับ ทำบ้านต้นไม้ทำเอ่อแคมป์เอ่อทำ
อ่า เอาลองไปทางนู้นนะครับ
ทำไอ้ฉากไว้
พี่เสกทางนู้นทางนู้นมีอะไรบ้างครับ
ทำฉากไอ้ทำไอ้พื้นทำเพจในริมริมทางไว้ไว้กลางเต็นท์เงี้ยพี่หลักแล้วยังไม่มีอะไรมากมายก็มี
อ๋อ
กางเต็นท์มี car camp อ่ามีเพื่อนๆมา car camp อยู่พอสมควร
เออ
จอดรถ car camp กัน
โอ้สบาย
เนี่ยกำลังสร้างเป็นเพจกางเต็นท์อยู่ติดกับต้นไม้
อ๋อตรงนี้เหมาะเลยนะ
เพจยื่นออกไป ในต้นไม้แล้วก็เดี๋ยว
เออ
ทำเป็นเราชอบผูกเปเราก็ต้องทำที่ผูกเปเราชอบกางเต็นท์เราก็ต้องทำที่กางเต็นท์ที่มัน แปลกๆเนี่ยริมน้ำที่มันอันนั้นพี่นึกถึงบรรยากาศที่แบบกางเต็นท์เอารถจอดจอดนี่ใช่ไหมพี่ทำบันไดลงไปมีกางเต็นท์มีผูกเปได้
นะ อืม เอ อ
แล้วสายน้ำก็ไหลไปอะไรเงี้ยพี่เดี๋ยวได้เห็นอาทิตย์
เออโดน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  ต้องไม่ไม่ไม่เหมือนใครเหรอโอ้
อาทิตย์นี้ได้เห็นอาทิตย์นี้ได้เห็นครับพี่ แล้วก็ทำเป็น step ขึ้นมาอีกชั้นนึงก็อยู่ตรงนั้นนะครับพี่ก็คือทำเป็นน็อกดาวน์เป็นไม้ไผ่
โอ
เรามันเป็นเขต้เขตอ่า
เฟี้ยวเลย
น้ำครับดอกมงดอกไม้ก็หวานหวานไว้
เออ เออ แทรกแทรกแทรกธรรมชาติแทรกความหวานนะเออนี่นี่นี่
ครับครับ เอาไว้เอาไว้ มันก็ช่วยช่วยให้ช่วยบำบัดจิตเราได้นะพี่
อ๋อ ฝั่งทางนู้นนะพี่ฝั่งทางนู้นนี่เป็นเป็นอะไรพี่
เอ่อปลูกปลูกข้าวไร่พี่ปลูกข้าวไร่ปลูกเอ่อพริกกะเหรี่ยงปลูก
เหรอ
ปลูกเอ่อ ปลูกพริกกะเหรี่ยงปลูกเอ่อ พืชพืชที่มันใช้หล่อเลี้ยงหล่อเลี้ยงพื้นที่อะพี่หล่อเลี้ยงชีวิตได้ครับ
เดิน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 ไปชมได้ไหมพี่
ลานดนตรีเก่า
อ๋อ เดินไปเดินมาพี่เขา ไปเจอ
ไปเด็กไปเด็ก
อะไรนะอันนี้คือเรียกอะไร
ลูกอะไรบ้านผมเรียกพุ้งพิงอ่ะ
อ๋อ นึกออกแล้วอะไรวะกระทกลก
ใช่ป่ะ
เอ้ย ไม่ มันมีอีกอันหนึ่งเฮ้ยตรงนี้เรียกแพงนี่ว่ะ
อันนี้ตัดหนา
พอพอพอมันโตแล้วมันจะ
มีพัน
ห่อเนี้ยใหญ่
มันมันมีพันธุ์ที่แพงๆอ่ะ
ใช่ไหม
อืม มันมีพันธุ์ที่แพงๆอ่ะ อันนี้มันพันธุ์ป่า
อืม เออ
ว่างไป
เออได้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 
นี่สุกแล้วนี่สุกแล้ว
<laughs> อืม อืมก่อย
ปลาแรมปลาแรมนั้นพี่นะ
ๆอืม
อันนี้มันดันแรงไหมพี่ครับพี่
เนี่ยครับ
เต็มเลยพี่ครึ่งชั่วโมงเต็มเลยครับ ลงเขื่อน
ที่เขาใช้โซลาร์เซลล์
ไปลงเขื่อนเล่นสักวันนะพี่
ง่ายๆอย่างนี้เลย เออครับ
นะพี่
ได้เลย
เรือไปลงเขื่อนเล่นสักวันดีกว่า
แหมเสียดาย ไม่งั้นนี่เราจะอยู่อีกนานอ่าใช่
รอบกองไฟ
จริงมันต้องมีกาแฟมีซุปเซิร์ฟอะไร
กาแฟไม่หยุดแน่เลย
สด สด
กินเสร็จแล้วแม่งหาทางออกไม่เจอพี่กาแฟไหมพี่
เฮ้ยจะกินเลยล่ะ
ฮะ
จะกินเลยล่ะ
เฮ้ยพี่
เฮ้ยพี่เสกก็จัดให้ได้
พี่ดิฟ
<laughs> ต้มน้ำแป๊บเดียว
ดิฟกาแฟคนละแก้ว
เออ
กาแฟดิฟพี่กาแฟ
เออ
ดูด้วยนะ
อ่า
ครับพี่เจอเลยครับ
ดูเป็นไง ฟ้าหุยสวยวะ เฮ้ยเดี๋ยว
เข้าไปดูเข้าไปดู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เชิญเชิญ
โอ้โห
ครับพี่โอ่ง
โอ้ยธรรมชาติเลยวะเฮ้ย
หมูฉกได้แล้วพี่ดู
โอ้ยอยากอาบน้ำเลยอะ
ครับ
อุ้ยสุดยอดนะพี่
โอ่งไว้ครับพี่ปลูกอะไรไป
เออ
ในฝักบัวฝักบัวโหเดี๋ยวโชว์ฝักบัวหน่อยดิ
ไหน
อืม
ไหนไหนไหน
โอ้
ไอ้ยา
ครับอาบน้ำอะไรครับพี่
เหรอ
อ่าฝักบัวฝักบัว
โอ้ย แน่นอนนะ โดนโดนเฮ้ย
ไงพี่
เหมือนเข้ามาธรรมชาติเลย พี่เสกนำเหนือตรงนี้ ตรงนี้เขาเรียกว่าบ้านอะไรครับพี่มีชื่อไหม
ศาลาเสกสวรรค์ครับพี่เดี๋ยว
ศาลาเสกสวรรค์โอ้โห
ผมอธิบายแป๊บนึง
อ่ะ
ศาลาเสกสวรรค์นะครับอาจารย์มงษาก็ตั้งให้นะครับคือ
อ่ะ
เกิดขึ้นจาก ที่เราชอบเพ้อฝันนะครับเสกสวรรค์นะครับตามองแต่สวรรค์มองแต่
อ่า อ่า
สวรรค์ชั้นฟ้านะครับขาทางขาตัวเองยังตกนรกอยู่เลยอะไรเงี้ย
อ่า <laughs> เออ แต่ก็ยังดีนะ
ครับ
เออยัง
เดี๋ยว
ยังมองโลกในแง่ดีโอ้ยังมองสวัสดิ์โอ้ยสุดยอดนะ
ก่อไฟก่อไฟก่อไฟผมเข้ามาเลยเข้ามาเลยครับ
ยอดสุดยอด
ติ
อันนี้เดี๋ยว
ดูทำงาน
มันคงแข็งแรงไหมพี่
แข็งแรงพี่ต้องเดินสิบคนเลยผม
เหรอ
คาเหล็กคาเหล็กเดี๋ยวผมเอาไม้ไผ่หลอกไว้
โยกแล้วก็ไม่เป็นไรนะพี่ ยิมสวรรค์นี่ว่า เฮ้ย ได้อะเนี่ยโอ้ย นี่โอ้โห นี่พี่ถ้าเบื่อฝนมานี่บันเทิง
อ่าแน่นอนต้องการเป็นอย่างนั้น
เหรอ
อยู่กับธรรมชาติ
ลงข้างล่างเลยนะ <laughs> นอนหลับสบายดีพี่
โอ้โหเย็นเจี๊ยบเลยครับเหมือนเปิดแอร์ประมาณเอ่อสิบแปดสิบเก้าองศาพี่
เหรอ อุ้ยจริงอะ
สบายมากเย็น
หนึบเลยนะสิบแปดสิบเก้านี่สั่นเลยนะ
ครับ โอ้โห
พี่กลางคืนโอเคเลยที่นี่ครับแต่กลางวันอย่างเหี้ยเหมือนกัน
เหรอ โอ้แต่กลางวันนี้ก็หืม
กลางวันในนรกแตกเหมือนกัน
สุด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  เรามาหยุดที่ ศาลาเสกสวรรค์
ครับ
ตรงนี้ก็สรุปคร่าวๆก็สำหรับคนที่ชอบชื่นชอบธรรมชาติ
แคมปิ้ง
นะ
แคมปิ้งแคมปิ้งแล้วก็กอง
เออชื่นชอบธรรมชาติแคมปิ้งก่อกองไฟอยู่เนี่ย
กองไฟกัน ที่นี่กองไฟขาดไม่ได้เลย
ใช่ บอกเลยว่าตอนกลางคืนนี่
อากาศดีครับ
อากาศดีหนาวอ่ะ
หนาวครับ
เออ ใครสนใจที่จะมาแคมปิ้งหรือว่ามาเที่ยวหาพี่
นั่งคุยกัน
เออนั่งคุยอะไรอย่างเงี้ยจะติดต่อพี่ได้ยังไงบ้าง
มีอาหาร ก็ทางทาง เฟซบุ๊ก ครับเสกศักดิ์แสงสุวรรณครับ
อ่าเข้าที่
เสกศักดิ์
พิมพ์เลยเสกศักดิ์แสงสุวรรณโพเจอแน่นอน
แสงสุวรรณครับ ครับผม
inbox มามาเลย
inbox เข้ามาครับเดี๋ยวไปรับครับ
นี่ สุดยอดเลย
ครับขอขอ พี่น้องที่แบบว่า เอ่อสบายๆนะครับเพราะที่นี่มันเป็นวิถีชาวบ้าน
เออ ใช่
อยู่แบบเหมือนชาวบ้านชาวบ้านหาผักหาหญ้ากินหุงข้าว
ใช่ ต้องต้องบอกก่อนเกริ่นตอนแรกก็ต้องบอกก่อนต้อง
<laughs> ง่ายๆนะ
คือไม่มีไม่มีน้ำไม่มีไฟอะไรเงี้ยนะ
ประมาณไอ้น้ำไฟมีแต่ว่าเราก็แบบน้ำลำธารอ่าไฟฟ้าก็เรามีใช้แค่
เออ อ่า
แค่สักสามสองสามทุ่มที่เหลือเป็นตะเกียงเป็นอะไรไปอะไรเงี้ยครับใช้ประมาณนั้นนะ
อืม อ่าใช่โอเคครับคลิปนี้ เรามาบุกไร่แสงสุวรรณที่
ป่าละอู
ป่าละอูคลองน้อย
คลองน้อยครับ
เออ บรรยากาศสุดยอดนะครับใครที่ชื่นชอบบรรยากาศธรรมชาติ สโลว์ไลฟ์ นะอยู่นะช้าๆ
ช้าๆช้า
สไตล์พี่เสกเนี่ยนะโอ้โห
ๆมีกาแฟมีอะไรไว้บริการนะครับกาแฟสดครับ
มาได้เลยนะครับมาได้เลยนะครับเพจเดี๋ยวผมใส่ไว้นี่ข้างใต้คลิปนะครับ ติดต่อพี่พี่เสกได้โดยตรงเลย
Jungle Trek เรื่องท่องเที่ยวนะทั้ง adventure นะถ้าชอบ adventure
อ่าได้หมดเลยมีอะไรนะพี่มีขี่มอเตอร์ไซค์ได้ด้วย
ได้หมด มีขี่มอเตอร์ไซค์วิบากเข้าไปเที่ยวตุกกระหังเที่ยววัดป่าช้างขาวนะครับมีพายเรืออ่ามีพายเรือมีล่องห่วงยางนะครับมีถ้าเกิดว่าเส้นทางออฟโรดง่ายๆพื้นฐาน
อ่า อ่า อ่ามีพายเรือ อ่า
basic basic เราก็จะมีรถให้พวกเราได้ซ้อมขับกัน
อ่ารถออฟโรดอ่าใช่ใช่
สามคันอ่าออฟโรดสามคัน ครับมารถเก๋งก็มาได้เดี๋ยวไปรับครับแล้วก็
นี่
เรามา camping เรามาขี่ off-road training กันเรามาขับรถวิบากง่ายๆไปในพื้นที่สวยๆแถวนี้บนยอดเขายอดอะไรก็พอมีให้ขึ้นไปเที่ยวนะฮะจะเดินป่าก็ได้ครับแบกเป้เดินป่าง่ายๆไปล่องแพไปไม่ใช่ไปล่องแพไป
ใช่ อ่า อ่า
ไปเขื่อนป่าเราง่ายๆสวยตั้งแคมป์ก็ได้อยู่ใกล้ๆบริเวณใกล้ๆมีให้เลือกหลายๆที่ครับ
อ่าใช่ ใช่ใช่
ครับ ซื้อเอาข้าวมากินกันเองก็ได้ครับหรือว่าจะให้เราทำไว้ให้ก็ได้
นะ ได้หมดนะแล้วแต่
ครับ
อ่ะใครสนใจก็ติดต่อมานะครับ
ครับ
คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ
สวัสดีครับ
ถูกใจกดไลค์ชอบใจกดแชร์นะครับกดติดตามสไตล์หัวหินออนแอร์ด้วยนะครับ
ฝากศาลาแสงสวรรค์ด้วยนะครับ
อ่าสาราเสกสวนแล้วก็เพจ
จังเอ่อเพจ Jungle Trek กับเพจเอ่อ ยับเยินเทเวลครับ
อ่าโอเคครับ
ครับเพจท่องเที่ยว
คลิปต่อไปจะเป็นอะไรก็โปรดติดตามชมนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ